สวัสดีค่ะ เจอกันกับช่องมาริสา Channel เช่นเดิมนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมา พาเจียวกระเทียมค่ะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ เจียวกระเทียมให้กรอบให้นานนะคะหนึ่งวันนี้เราก็ต้องคือเตรียมกระเทียมค่ะ วันนี้เรามีกระเทียมจีนนะคะ วิธีการเจียวกระเทียมทำยังไงให้กรอบให้นานไม่อมน้ำมันนะคะ ทานแล้วรู้สึกแบบว่าปลอดภัยแน่นอนนะคะ ก็คือเราทำเองค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราพามาทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเราก็ มาสับกระเทียมกันก่อนค่ะเพื่อนๆค่ะ เรานำกระเทียมที่เตรียมไว้ตะกี้นี่คะ วิธีการสับก็คือเราก็จะซอยบางๆก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราถึงจะสับค่ะ เพื่อให้กระเทียมเขามีความละเอียด สม่ำเสมอกันนะคะเพื่อนๆ วันนี้เรามาทำในครัวกันเลยค่ะ นี่คือหน้างานของเรานะคะที่เราทำแล้วก็มีคลิปและเคล็ดลับดีๆ ที่อยากจะให้ พาเพื่อนๆทำกันนะคะ ไปค่ะเราไปทำพร้อม ๆ กันเลยนะคะ แล้ววันนี้เราก็พามาชมบรรยากาศเล็กๆน้อยๆในการอยู่ในครัวด้วยนะคะ การเตรียมของก่อนที่ ลูกค้าจะมานะคะ หลังจากซอยกระเทียมเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำกระเทียมที่ซอยได้นะคะ มาสับๆให้ละเอียดกันเลยนะคะ ก็คือละเอียดพอปานกลางค่ะ ไม่ใช่ว่าละเอียดจนเกินไปนะคะ ก็จะมีความหยาบอยู่บ้างนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ สับเสร็จแล้วค่ะ ทีนี้เราก็มาตั้งกระทะให้ร้อน ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำมันในกระทะนะคะ น้ำมันที่เราเจียวกระเทียมวันนี้เราใช้ปริมาณที่เยอะหน่อยนะคะ เพราะว่า เราจะ ไม่ทำให้กระเทียมนะคะอมน้ำมันนะคะ แล้วเราก็ใช้ไฟกลางๆค่ะ ไม่ร้อนจนเกินไปเพราะจะทำให้กระเทียมไหม้นะคะ
อ๋อผมรู้แล้วทำไมของผมมันไม่ขึ้นของหนู
และไม่อ่อนจนเกินไปนะคะ
ลืมไปว่าผมเปลี่ยนหน้านี่ใหม่หน้าเฟซใหม่ไง
ระดับไฟ ก็จะอยู่กลางๆค่ะ
มันเลยไม่ขึ้นของหนูหรอก ตอนนี้ก็ไม่ขึ้นหาก็ไม่เห็น
เมื่อเราใส่กระเทียมลงไปแล้วนะคะ เราก็จะต้องคนอยู่ตลอดเวลาแล้วก็คนเรื่อยๆนะคะ เพื่อจะให้ความร้อนทั่วถึงกระเทียมนะคะ
จ่อจ่อใกล้ๆลวกตัก
แล้วก็กระเทียมก็จะสุกได้ทั่วถึง ด้วยนะคะ
หัวมันไม่ไปหรอก
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ก่อนข้างในมันก็จะไม่สุกมันก็จะไม่
ต้องใช้ไฟกลางๆ แล้วก็เวลา ที่เราเจียวเราก็ต้องคนไปให้ตลอด
คนไปเรื่อยๆ
คนเรื่อยๆ เพื่อ หนึ่งก็จะได้ไม่ติดก้นกระทะ สองสีสันก็จะได้สม่ำเสมอ ข้อที่สามก็จะได้สุกได้ทั่วถึงกัน ได้เหลือง สวยงาม มา เมื่อสีของกระเทียมเริ่มเหลืองนะคะ เหลืองแค่นี้นะคะ พอประมาณแค่นี้ก่อนนะคะ เราก็เริ่มเอาออกได้เลยนะคะ เพราะ เขาก็จะมีความร้อนของน้ำมันที่อยู่ในตัวกระเทียมนะคะ ก็จะค่อยๆเหลืองลงไปนะคะเพื่อนๆ ค่ะ เราก็คนให้น้ำมันออกให้หมดนะคะ แล้วก็เอาไปกรองใส่ กระดาษซับน้ำมัน ค่ะ กระเทียมที่เราเจียววันนี้นะคะ รับรองว่าจะไม่อมน้ำมันนะคะ แล้วก็สามารถเก็บได้นานมากเลยนะคะ สูตรนี้นะคะเพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ จะทำไว้กินไว้ขายทำไว้กินเองที่บ้านก็ได้สะดวกนะคะ แล้วก็ปลอดภัย ด้วยนะคะเพื่อนๆช่วงนี้นะคะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับมาริสา Channel นะคะ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ